ยายดาวได้จักรยานคืนแล้วจ้าพี่น้อง จักรยานยายดาวได้คืนแล้วจ้า มาบัดที่นี่มาเบิ่งน้องจักรยานให้เต็มตาแล้วพี่น้องเด้อกลับมาแล้วจ้าเห็นบ่ค่ะพี่น้องตัวล็อกของยายดาวก็เห็นเป็นตัวเก่าอยู่จ้ายายดาวเพิ่งเลิกงานค่ะพี่น้องจ้าได้มาแล้วบาดนี้น้องจักรยานมาอยู่กับแม่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุคนมื้อนี้มาพ้อกับยายดาวอีกแล้วจ้ากับช่องมาดามเมียฝรั่ง in Sweden เนาะค่ะเนาะบาดนี้ที่นี่มาฟังนะคะว่ายายดาวได้จักรยานมาแนวใดพี่น้องมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆค่ะยายดาวได้จักรยานมาโดยที่บ่ได้คาดหมายมาก่อนจ้ะมันเป็นอีหยังที่แบบว่ามันเป็นการสมหวังของยายดาวก็ว่าได้ค่ะพี่น้องจ้าในที่สุดปาฏิหาริย์ก็มีจริง ที่ยายดาวได้จักรยานคืนยายดาวดีใจหลายยายดาวจนปากบ่ออกจ้ะคือมื้อวันเสาร์เนาะค่ะเนาะมื้อวันเสาร์ยายดาวไปกินเลี้ยงวันเกิดพี่เพิ่นมานะคะมื้อวันเสาร์เนาะค่ะเนาะมื้อวันเสาร์ยายดาวไปกินเลี้ยงวันเกิดพี่เพิ่นมานะคะยายดาวก็เลยกลับบ้านประมาณตอน5โมงแลง6โมงแลงค่ะพี่น้องจ้ายายดาวก็เลยลองย่างเบิ่งย่างเบิ่งตรงที่จอดจักรยานหน้าบ้านยายดาวล่ะค่ะเอาไปเอามาพี่น้องยายดาวก็ได้ลองเบิ่งตอนนี้จักรยานยายดาวจอดอยู่เทิงนั้นจ้ะยายดาวก็แอบมองอยู่ค่ะพี่น้องจ้ายายดาวก็เลยย่างสำรวจบาดที่นี่ยายดาวบ่ปากไปส่องเบิ่งกุญแจพี่น้องส่องเบิ่งแล้วส่องเบิ่งอีกว้าต้องลองเด้อว่ามื้อนั้นวันเสาร์มันบ่มีคนเนาะค่ะเนาะมันสะดวกในการที่ว่าเฮาสิมาจอบเบิ่งรถเจ้าของยายดาวก็เลยขึ้นไปเทิงบ้านไปเอากุญแจมาเปิดลองเบิ่งพี่น้องโอ้ยลมพี่น้อง <laughs> สิล้มบ่ค่ะนี่ยายดาวเลยลองเอากุญแจมาเปิดเบิ่งเปิดได้อีหลีมันเป็นรถจักรยานยายดาวพี่น้องที่แรกมันจะมี2คันจอดอยู่ใกล้ๆกัน คันหนึ่งก็ใส่ตัวล็อกคือยายดาวอีกคันหนึ่งก็ล็อกคือยายดาวบัดนี้อีกคันหนึ่งที่ยายดาวไปพ้อมื้อนั้นน่ะ กลายเป็นว่าจักรยานคันนั้นบ่จอดอยู่ตรงนั้นจ้ะมีจักรยานยายดาวจอดอยู่ผู้เดียวเพราะว่ามื้อที่ยายดาวไปจอดจักรยานไว้นั่น ยายดาวจอดเรียงกันกับคนนั้นน่ะค่ะ เป็นสองคันพอดีมื้อนั้นวันเสาร์ มันก็เหลือจักรยานยายดาวเพียงคันเดียวจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยยายดาวดีใจหลายจ้ะเลยอดมาบอกพี่น้องบ่ได้จ้าพี่น้องจ้า ยายดาวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนิดนึงเนาะค่ะเนาะ มันล่มหลายค่ะตั้งกล้องไว้ก็สิล่มค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายดาวพาพี่น้องมา อยู่ท่าเรือค่ะพี่น้อง ท่าเรือท่องเที่ยวอยู่บ้านข้างบ้านยายดาวนะคะ ข้างบ้านยายดาวเองนะคะ อันนี้เขาจะมาจอด ให้เช่าปั่นนะคะเห็นไหมคะคนที่ดูแลเรือเขาก็มานะคะเขามาดูแลเรือเขาเมื่อกี้ก็มีคนเอาเรือมาส่งจ้ะพี่น้องจ้า พ่อใหญ่นี่เราก็ดูแลเรือเล่าเนาะค่ะ ป่านนี้สิพาพี่น้องย่างเบิ่งค่ะพี่น้องจ้า อันนี้อยู่ในเมืองค่ะอันนี้อยู่ในเมืองเลย บาดที่นี้ โอ้ยยายดาวดีใจแห้ง ได้จักรยานคืนแล้วค่ะแต่ว่าคันแรกไม่ได้คืนนะคะแต่คันนี้ยายดาวได้คืนค่ะอันนี้เป็นคันที่สอง ถึงมันสิบ่แพงอีหยังมากมายแต่ว่ามันก็อยู่ในความรู้สึกของยายดาวแล้วค่ะว่า สิ่งของที่เฮาหวงเฮาฮัก เฮามาซื้อมาใช้ได้บ่ทันโดนไหมค่ะก็มาหายเนาะยายดาวก็เสียใจนิดๆอยู่ค่ะเงินก็ซั่วสิหาได้เนาะ ยายดาวเอาจักรยานขึ้นบ้าน พ่อใหญ่เลาย่างเบิ่งค่ะยายดาวก็เลยเงียบๆอยู่เด้ยายดาวเงียบๆอยู่บาดที่นี่ ยายดาวเลยแอบไปเบิ่งพ่อใหญ่จอบเบิ่งจักรยานข่อยแล้วแย่งไปแย่งมาอยู่ แย่งไปแย่งมา ยายดาวเลยว่า ฉันได้จักรยานคืนแล้วซั่นดอกว่าบาดนี้พ่อใหญ่จัดหนักสอนเฮาจั่งซั้นจั่งซี้ เอาลองปั่นเบิ่งดูว่าพอดีบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยในที่สุด ความทุกข์ของยายดาวก็จางหายไปเปาะหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ ยายดาวก็ สิเอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ยายดาวได้จักรยานคืนแล้วจ้า ยายดาวก็สิเอามาไว้ถ้าไปปั่นพาพี่น้องชมเมืองชมวิวจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวสิเมือบ้านแล้วค่ะยายดาวหิวข้าวจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้จ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องจ้า สำหรับน้ำท่วมน้ำหยังกะขอให้พี่น้องพ้นจากอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ โอ้ยแต่อีตนแห้งเนาะค่ะเนาะ เทิงน้ำท่วมเทิงโควิดจ้ะพี่น้อง อดทนเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อสู้ๆค่ะสู้ๆแล้วมันจะผ่านไปจ้า บรรยากาศเลิกงานจ้ะพี่น้องจ้า เห็นบ่ค่ะรถเมล์อยู่เทิงอันเธอเลยอยู่ อันนี้อยู่ท่าเรือค่ะอากาศครึ้มๆนิดนึงนะพี่น้องเอ้ย จ้ะ <laughs> ก่อนสิเมื่อบ้านก็อดบ่ได้ดอกจ้า เอาภาพงามๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาละจ้าเห็นบ่ค่ะกระเป๋ายายดาวจ้ะ